สวัสดีครับผมเขมร เรย์เจอเจอกันอีกเช่นเคยวันนี้ผม จะมาเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟังอีกแล้วครับสมัยก่อนผมชอบเรื่องสมัยก่อนมากเพราะว่าสมัยก่อน อดีตคือพื้นฐานสู่ความสำเร็จเขาว่าอย่างนั้นนะจริงหรือเปล่าไม่รู้ ก็ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูครับผมก็คือสมัยก่อนนะเด็กอเมริกาเนาะที่ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับผมก็เด็กอเมริกา ชอบทำอะไรด้วยตนเองเนาะเราก็เป็นเด็กเหมือนกันนะแต่เราก็ศึกษามาจากต่างประเทศเยอะค่อนข้างเยอะเนาะใช่ป่ะสิ่งที่ณวันนี้ที่ที่ที่คิดได้อะ เด็กอเมริกา ออชอบทำอะไรด้วยตัวเองเนาะใช่ไหมฮะก็ถูกเรียกเลี้ยงดูไม่ได้อยู่ในครอบครัวพอโตขึ้นสักระยะหนึ่งอ่ะเขาก็จะออกจากบ้านไป ไปหาเรียนเองหาเงินเองอะไรพวกเนี้ย แล้วสิ่งหนึ่งที่เขา เขาทำเองก็คือตัดผมเนาะใช่ป่ะช่วงนี้บ้านเราน่าจะตัดผมกันเองเยอะนะครับผมวันนี้ผมมีตัวนี้มาใหม่ครับเนี่ยก็ผมเพิ่งสั่งมาเนาะใช่ป่ะเพิ่งเพิ่งสั่งมาวันนี้เป็นอะไรนะครับแบตเตอเลี่ยนตัดผม เนาะอันนี้ถูกมากเลยคุณรู้ไหมว่าเท่าไหร่ ให้ถ่ายครับผม สองร้อย สองร้อยบวกค่าส่งอีกร้อยหนึ่งถูกถูกหรือแพงไม่รู้แต่ผมก็อยากจะตัดเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ตัดมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเพราะว่าร้านเขาบอกว่าร้านปิดหมดแล้วก็เอ่อมีเกี่ยวกับเรื่องของ เหงื่อของอะไรเงี้ยเพราะมันมันมันสามารถติดต่อกันได้แล้วก็เอ่อทาง เอ่อผู้ตัดเองเนี่ยไม่รู้ ว่าเขายังเปิดหรือปิดอยู่แต่ผมว่ามันปิดหมดแล้วนะเพราะว่าเอ่อก็ไม่มีโอกาสได้ตัดทีเนี้ย อันเนี้ยมันมันเห็นเขาบอกว่ามันดีก็เลยสั่งมาดูครับผมก็ถูกมากมันมีอะไรบ้างลองดูครับเปิดดูเนี่ยล็อกไหนเงี้ยตรึบกล่องเนี้ย เปิดอย่างเงี้ย ง่ายๆครับผมก็ โอ้ยมีด้วยกันอยู่อ่า หนึ่ง สอง สามสี่ห้านะครับผมมี ตัวแบตเตอเลี่ยนมีตัว ตัดผมสั้นผมยาวยาวขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีแปรงนะครับผมแปรงเพื่อทำความสะอาดของ ของตัว แบตเตอรี่ใบมีดของเขาแล้วก็น้ำยาครับผมแล้วก็ตัวชาร์จเห็นเขาบอกว่ามันหมดมันหมดเร็วมากครับผมมันหมดเร็วหมายถึง ไฟในแบตเตอรี่มันต้องชาร์จชาร์จชาร์จด้วยไม่สายอันนี้เป็นแบบไร้สายนะครับผมไม่เหมือนตามในช่างที่ร้านตัดทั่วไปก็คือ มันมีสายแล้วก็ พาดหัวเราไปพาดมาพาดไปพาดมามานั้นมันก็ใช้ไฟจากไฟบ้านได้เลยแต่ตัวเนี้ยมันชาร์จแล้วค่อยมาตัดหรือว่าตัดพอมันหมดไปสักเอ่อสักครึ่งหนึ่งก็เอาไปชาร์จใหม่เราก็ รอก่อนแล้วก็เอามาตัดใหม่อีกรอบหนึ่งแต่แต่ไม่กล้าตัดเองนะเดี๋ยวรอผู้ชำนาญการ มา ลองตัดให้นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ Inbox มาถามได้นะครับว่าสั่งที่ไหนหรือว่าจะสั่งผ่านผมก็ได้นะครับ ผมคิดเอ่อสองร้อยบาทค่าส่งอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยบาท ก็มีสองสีให้เลือกด้วยกันเป็นนี่ครับถ้าสนใจก็ inbox ถามได้นะครับผมขอบคุณครับที่กดติดตามเขมร เรย์ สะสรูเจียระโอย ขอบคุณครับ